โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย ในวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox ใน map SCP กันนะครับผม SCP เกมนะครับ เฮ้ยมึงเอาตัวนี้มาจากไหนวะ เออก็ช่างมันครับ ผู้ชมอาจจะรู้เฮ้ยพี่อัปเดตใหม่แน่นอน100%ใช่ครับ นี่ครับอัปเดตใหม่ มาเล่นเพราะมีอัปเดตใหม่นี่ คุณสามารถเปลี่ยนชุดได้ ซึ่งชุดนี้จะมีปืนที่ผมชอบอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวนะไปก่อนไปก่อนไปก่อน แล้วก็จะมีห้องนี้ด้วยดีดีดี แล้วก็จะได้เป็นอันนี้นะครับ เป็นกระดาษมินิกระดาษ มันก็จะมีปืนมาให้เราสองอัน ถ้าเราเข้าไปนี้จะมีหมวกให้เราเลือกมากมายกันนะครับผู้ชม ใครที่ชอบหมวกก็เลือกหมวกเลยผมจะหมวกสีฟ้าเนี่ย ดีสุด โอเคต่อไปนะ เราไปเล่นกันนะเลยท่านผู้ชมกับปืนนี้ โอเคทดสอบปืนนี้ก่อนแล้วกันนะผู้ชมเพราะว่าเป็นปืนแรก หาไอ้ศัตรูก่อนเอาอะไรดี เอาไข่ดีนะผู้ชม096ไม่เอานะผู้ชม เพราะว่าอะไร ก็คือยิงมันแล้วอ่ะ เออคือเลือดมันเยอะมาก พอยิงแล้วปุ๊บมันวิ่งเร็วมากนะดูมัน damage เข้านิดนึงนะผู้ชมดูดิเฮ้ย damage แรงมาก เออ มันก็เป็นสมเกมหนึ่งแล้วกันนะผู้ชม ต่อไปก็อันนี้ตึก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  แรงกว่านะนะผู้ชมดู ยิงมันตายได้เลยนะ จะดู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 เออเนี่ยตายได้เลย มันคือกุ๊ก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 นะครับ มันคือไก่ มันไม่ใช่ไก่ SCP มันคือ SCP 3199 นี่เลย SCP 205 ใครรู้จัก SCP 205 ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะว่ามันคืออะไร ผมไม่รู้จักเลยว่าคืออะไรครับ อันนี้รู้จักอยู่แล้ว SCP 096 มันมีเวอร์ชันหนึ่งเนาะ682 ก็รู้แล้วนะครับ เนี่ย 682 เป็นจระเข้ที่ ถ้าใครโจมตีมันเนี่ย มันก็จะรักษาได้ครับ รักษาตัวเอง มีเรื่องมากมายเลยครับ 173 ก็ไม่ได้มีอะไรเลย แต่ที่ดีมีก็คือห้องนี้ครับ ผู้ชมจำได้ไหมว่า ใครที่เล่นสมัยก่อนน่ะ ก็อย่าลืมมาบอกด้วยว่า มันมีห้องนี้อยู่ตั้งแต่แรกไหม ห้องนี้ ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะมีตั้งแต่นานแล้วนะ มันมี SCP ข้างบนด้วยนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองเช็คอะไรสักอย่างนี้ด้วยแหละว่า มีอะไรเพิ่มเติมไหมมีอะไรมาใหม่ไหมท่านผู้ชม ไม่ได้เพิ่มเติมนะ มาใหม่ไหมนี่ ใหม่หมด โคตรจะใหม่ ห้องใหม่ไหมของเก่าเดิมเฮ้ย เดี๋ยวนะ น่าจะไม่ผิดมันมีโต๊ะอยู่ตรงนี้ไหม เออไม่รู้เหมือนกันมันมีโต๊ะอยู่ตรงนี้ไหมท่านผู้ชมก็ไปดูเลย ส่วนตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะท่านผู้ชม ห้องนี้มันก็ไม่น่าจะมีนะครับมาห้องที่มันเป็นตรงกลางนะมันคือเรือดำน้ำนะ โอเค ห้องมาใหม่อันนี้ ท่านผู้ชมเราจะลองกับไปเจ้าตัวละคร096กันครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกัน จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยท่านผู้ชม096มันคือเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยวผมจัดการเองเฮ้ย ปืนมาแล้ว อย่าผมจัดการเอง ว้าวว้าวว้าวมันมุ่งมาหาใครวะมันมุ่งมาหาใครวะใครวะใคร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 เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ไม่ใช่ผมครับ มันเจ็บน่าจะโดน reset กลับไปแล้วนะมันไม่ใช่ผม อยู่บนผมวะ ใครไปมองก่อนนะไม่ชม น่าจะเป็นผมเฮ้ยมันเกิดอยู่ตรงนั้นนะพี่ มา อาจจะเป็น SCP อาฆาตแค้นก็ได้ เฮ้ยมีบอสมาใหม่เนี่ยเฮ้ย What เฮ้ยยิงมันยิงมันนะผู้ชมยิงมันยิงมันเฮ้ยเฮ้ยยิงมันยิงมันโอ้โห ผู้ชมดำเลือดลดไม่ถึงขั้นเลย SCP ตัวนี้โหดกว่า SCP 3199 จริงๆใช่ไหม ใช่ครับดูดิเลือดยังไม่ได้ค่อยจะลดเลยเนี่ย โหเฮ้ยมันวิ่งมาหาใครวะมันไกลแบบนี้เนี่ยมันออกไปนอกเลย เฮ้ย แปลกนะ มันอยู่ด้านนอก มาดิมาดิมาดิ ว่า ใช่มันมีบอสมาปะทะกันเฮือ บอสจ่อ SCP อยู่มองหน้ากันแล้วมองหน้ากันแล้วเหรอ ว้าย เฮ้ยสู้กันว่ะสู้กันอู้ โอ้โห โอ้มาดิมาโจมตีดิเฮ้ย ตีอย่าครับไม่ได้ครับไม่งั้นมันตีเรากระเด็นออกจากนอกแบบ ผมจำได้ว่าผมโดนตีแล้วมันกระเด็นออกไปจากนอกแบบเลยอย่าเฮ้ยเพื่อนเปิด เออ นี่มันครับ เกมเราจะเล่นบล็อกแมนอ่ะ แล้วเกมหน้าเราจะเล่นบล็อกแมนไหมเพื่อน เดี๋ยวเราเขาตอบคำถามมัน มีใครไหมที่ยืนนิ่งๆแล้วก่อน เอ้ยเพื่อน part หน้าเราจะ เล่นบล็อกแมนไหม ไม่เชื่อ เหยียบไปเลย ว้าว นี่ไงตัวจริง SCP ตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะท่านผู้ชม แต่ห้องขังมันอยู่ไหนท่านผู้ชมหาก่อน มันเป็นตัวเจอเยนยี่ เยลลี่ ลูกหมี ไม่ใช่ เยลลี่ฟาราโด ไม่ใช่ เยลลี่อาพาระชิด ห้องอะไรวะเนี่ย SCP 1025 คือ SCP อะไรท่านผู้ชมก็อย่าลืมบอกด้วย ไม่ค่อยหน้ากากนะ ห้องเยอะแยะมาก SCP 017 ว้าว ตัวอะไรวะ ผมลืมบอกท่านผู้ชมไปอย่างหนึ่งนะครับว่ามันมีปืนที่แอบซ่อนอยู่เป็นปืนสีทองนะครับ ปืน M4A1 กับปืนมินิกันนะครับ เป็นสีทองผมลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับ ผมจำได้นะ ผมมาย้อนคลิปดูมัน ลืมบอกอ่ะ เนี่ยให้เรามาตรงนี้ครับ เดินไปเรื่อยๆครับ มันมี SCP อยู่ เยอะมากเลย เราก็ไปดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไง มันจะมีของมาเพิ่มหรือเปล่าท่านผู้ชม ผมจำได้ว่ามีแค่นี่ครับ เป็นปืนสองปืนนี้นี่ ปืนทองครับ ไม่ใช่ ปืนเหลืองแหละ ส่วนด้านบนก็เป็น SCP ที่มันเป็นกระดิ่งอ่ะ หรือระฆังนี่แหละ เดี๋ยวก็เดินไปเลยนะผู้ชม ไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะ ก็เดินไป มันไปสุดตัวสุดทางอ่ะ เฮ้ยท่านผู้ชมน่าจะสงสัยนะว่า ทำไมเราต้องเดิน มันก็ต้องเดินเหรอ โอเค ต่อไปเราก็ขึ้นนะครับ ขึ้นไป ขึ้น โอเค ถ้าไม่ขึ้นมันจะติดอยู่นี่ก่อน ด้านล่างตรงนี้ครับ ไม่ค่อยมีใครมาเลย ใช่ มันไม่ค่อยมีใครมาเลยนะ สักคนก็ยังไม่มีใครมา นี่ไง SCP 9 มันหลุดออกไปยัง โอเค ดี SCP ที่นี้น่ารักมากเลยครับ ไม่ใช่ อย่าไปทำร้ายมันนะโอเค 1074โอ้โหนี่มันน่ารำคาญ พี่มีคนบอกว่าเฮ้ยพี่มันน่ารักไม่ใช่เหรอมันก็น่ารำคาญนะมัน เคตามผมมาครับลูกรักฮะ คำเตือนกระโดด ล่มแต่ ไม่กลัว คำเตือนกระโดดลม กระโดด ล่มนี่กระโดดล่มอะไรของมันวะบันไดนี้ SCP 8 8บ้า087ตัว SCP นี่จะเป็นอะไรกันนะท่านผู้ชมเราไปดูกันเราจะไปจัดการ SCP นี้กันท่านผู้ชมกับ เจ้าเยลลี่นี่ มา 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 มาดิมาดิมาดิ สุดชั้นยังเนี่ยเรามันจะเพิ่มชั้นไปนี่ไงสุดละ เฮ้ยมันมาแล้วผู้ชมปุ๊บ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  jump scare โคตรหล่อเลยนะท่านผู้ชมอย่าไป นั่นนะ เฮ้ยมันขึ้นบันไดได้ด้วยเฮ้ยมันขึ้นบันไดได้ท่านผู้ชม ไม่นะน้องเล็กเราตกอยู่ด้านล่าง ในท่านผู้ชมเราจะลองล่อ เฮ้ย ขึ้นมาดิเพื่อน เอาอย่าบอกนะว่ามันกระโดดตกลงมา ขึ้นมาเพื่อน มา jump scare ให้น้องเล็กเราขึ้นบ้างดิ เออสงสัยตัวละครน้องเล็กเรานี่ขึ้นไม่ได้แล้วนะพี่ เออไปหวัดดีเฮ้ยเราต้องรีบขึ้นไปด่วนนะครับ ขึ้นมา กระโดดกระโดดเร็วๆโอเคถ้ามันติดอยู่ตรงนั้นแหละท่านผู้ชมเดี๋ยวมันก็วาบหายไปเอง SCP 096โหดมากเลยท่านผู้ชมอย่าไปเลย อ้าวโอเค โคตรโหดเลยท่านผู้ชมตอนนี้ที่แหลกๆมันแสดงว่ามันค้างใช่ไหมเพื่อน โอเค นี่ละเนี่ย SCP 011 SCP ลูกปั่น SCP 999999999 ไม่ใช่ดิวะ SCP เต็มไปหมดเลยในทางนี้ป่ะ หรืออาจจะมี SCP ที่แอบซ่อนอยู่ นุจำได้ใช่ไหมว่าตรงนั้นเป็นโรงอาหาร ใช่ใช่ไหม เออใช่โรงอาหารใช่ไหม ใช่โรงอาหาร SCP 009ใช่ระดับอะไรก็ไม่รู้ ยูคิดหรือเปล่าหรือเซฟ หรือ คีเตอร์ไม่ใช่ คีเตอร์แปลว่าอะไร คีเตอร์เออ ฮะมันกระเป๋า ชัดเจนเลยท่านผู้ชม หมอใช่ มันคือหมอผมเคยมาแล้ว มันมี SCP อะไรบ้างเดินบน ห้องตรงนี้ผมไม่เคยมาหรือเปล่า เคยมาแล้วท่านผู้ชมมันเพราะว่าอีกห้องนึงมันเป็นห้องประกาศ แล้วก็ลงมาเลย แล้วก็เดินต่อไปครับห้องนี้คือห้องอะไร เออ มี SCP อยู่นะครับในห้องนี้ก็เป็นห้องที่เชื่อมต่อกับ SCP เหมือนกัน ส่วนห้องนั้นก็คือห้องอะไรก็ไม่รู้มันมีห้องหลายห้องมาก SCP 178โอเคครับ SCP ตรงนี้เนี่ยจะมีผลเดี๋ยวนะ มันเข้าใกล้เราคืออะไรวะ เฮ้ยท่านผู้ชมมันเนี่ยมันทำอะไรได้วะ มันทำอะไรได้ ไอ้ตัวนี้มันทำอะไรได้ท่านผู้ชม ฮะมันนี่มันทำอะไรได้ หรือว่า มันแค่เป็นผี นี่มันเป็นผีที่เดินช้ามากเลยท่านผู้ชม นี่ ดีระดับคีเตอร์หูตัวอะไรดี SCP 01610 โอเคฆ่าไม่ได้ครับ โอเค SCP 280เหรอ SCP อะไรช่วยบอกผมด้วย อ๋อถึงละ SCP อะไร มันก็ยืนค้างอยู่ตรงนั้นแหละ SCP ที่มันจะจับเราอะ เนี่ยมันจะจับเรา มันจะไม่มีผลกระทบอะไรแต่ถ้าเราปล่อยมันออกมาก็คือ เจ๊งครับ ถ้าเราปล่อยออกมาโอ้โหมันตี damage เราน้อยมากเลยครับ โคตรกากบอกเลยว่าตัวเนี้ยโคตรกาก <laughs> ตี damage เราโคตรน้อยเลยแค่แป๊บเดียวมันก็หิวเลือดเราหมดแล้ว หรืออาจจะเป็นพิษก็เป็นได้ ที่นั่นมันขยับไหมครับ เออลงมาSCP ที่เป็นหลุมศพครับเราอยากลองดูคืออะไร ก็ไม่ได้มีอะไร มันอยู่ด้านบนครับเราจะขึ้นไปได้ยังไงดี ว้าวโอ้โหไปอยู่ด้านบน เดี๋ยวเรามี trick นะท่านผู้ชม มี trick เราไป trick เราไป trick เอาก็คือเข้าไปเลย เอ้ยโอ้โหปิดประตูปิดประตูไม่ต้องปิดละ แต่เวลามันจะมาก็มาเลย โอ้ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับผมอยากไปเจอหน้า SCP-096 เฮ้ คลิปนี้ยาวเกินไปเปล่าก็ไม่ได้ยาว1 นาที 10 นาทีพอได้อะ มาโอ้ต้นไม้ แล้วก็กลับห้องดีกว่านะผู้ชม แล้วเราไปหา SCP-096 ดีกว่าว่าส่วนใหญ่ตรงนี้ไม่ค่อยมีใครมานะผู้ชมเขาจะไปเล่นกับ SCP-096 มากกว่าใช่ใช่ มันชอบเล่นมากเลยใช่ไหม S เนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้กันเยอะมากครับเขาจะเกาะกลุ่มอยู่ตรงเนี้ย096ไม่มีอะไรแล้วโอเค เนี่ยคนเยอะมากเลย ไม่ไปไหนกันเลยเหรอ จะอยู่กันนี้ได้เลยเหรอ ไม่ไปไหนกันเลยท่านผู้ชมดู เฮ้ยเพื่อนเราช่วยเอาอะไรช่วยดิ เฮ้ยเราช่วยปุ๊บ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 โอเคไม่ต้องช่วยเขาแล้วครับเขา โง่ ห้องนี้คือห้องอะไร SCP 313199ใช่ไหม ใช่096 BD อยากรู้เสียงมันเลยครับอยากรู้อยากตายใช่ไหมท่านผู้ชมSCP ตัวนี้จะโหด จะโหดกว่า SCP ตัวนั้นไหมครับ096ตัวจริงอ่ะ อย่ายิงมันยิงมัน ยิงมันนะครับโอ้โหน่าจะโหดกว่านะผู้ชม ดูดิยิงมันไม่ค่อยเข้าเลยนะ ดูเลือดยังไม่ถึงครึ่งทางเลยดูนี่ดู โหดกว่าจริงด้วยครับท่านผู้ชม ดูดิ เลือดไม่ลด สักนิดสักหน่อย หรือว่าผมยิงมันไม่โดนปะผมก็น่าจะยิงโดนนะเนี่ยสีดำเต็มไปเลยเฮ้ยมึงจะว่ากูมาทำไมวะ ก็กู มันเนี่ยเดี๋ยวเราจัดการให้ ไปดูกันตรงนี้เลยไหม เดี๋ยว ใช่ผมโอเคมันไปละ จะมาขังกูอยู่กับ SCP S D ไม่ได้ นะ สวัสดีไอ้มนุษย์มานา096ก็เป็น SCP ที่ตัวหนึ่งที่โหดมากเลยนะครับ ยิงมันไม่เข้าเลย ผมจะมีบอกวักนิดนึงให้นะว่าเรามองแล้วเรามอง SCP 173แล้วเราก็ตายเพราะว่าอะไร ไปดูกันเลยท่านผู้ชม เราหันตัวละครใช่ไหมเราหันตัวละครไม่มองหน้ามันแล้วเราเอากล้องมองหน้ามันก็คือ อะไรวะ นะเปิดตัวว่าเปิดก่อนครับกูทำมุมมองแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้ นี่ครับเฮ้ย มึงมาได้ไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวจะจ้องเอาไว้ครับ ไอหุ่นตัวนี้มันอ๊ะปุ๊บ จุ๊บ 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 ปู ปูดี ปอตา หรือนั่งเก้าอี้ตายท่านผู้ชมอย่าไปปล่อยมันเด็ดขาด คือมันฆ่าใครเสร็จแล้วมันก็จะไปนะ มันอยากรู้จังเลยท่านผู้ชม SCP-096 เป็น SCP ที่กากที่สุดจริงใช่ไหมไปดูกันเลยครับมีคน กากที่สุดจริงใช่ไหมกากที่สุดจ้า ดูก่อน นี่ครับสปอนมันเลย อยากฟังเสียงท่านผู้ชมฟังดู
Remember, security is
โอ้โหมันน่ากลัวจริงๆอ่ะท่านผู้ชมตายแล้วอ่ะตายแล้วคือตายเลย ไม่กลับมา คือจะฆ่าคน ให้มันตายเลยเหรอ SCP-096 ผมมีทริคอันนึงครับ ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าถ้าเราตายแล้ว เรา reset ตัวละครแล้ว SCP-096 มันจะมาฆ่าเราใช่ไหมเรา reset ตัวละครก่อนแล้วมันจะเป็นยังไงท่านผู้ชมถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยเดี๋ยวผมหลอกไอ้บ้านี่ก่อน ไอ้บ้านี่ เขาครับ เฮ้ยคือเราจะไม่เข้ามาเลยครับ reset ตัวละครไม่มา ถ้าเราเกิดมาแล้วเราจะเจอความหายนะ ใช่ครับมัน เอาใครวะ มันไม่ได้เอาเรานะครับตอนนี้ คือเรา reset ตัวละครแล้วมันก็จะตายเลยนะ เฮ้ยใครทำเลือดลดมาถึงนี้วะเนี่ย เฮ้ยสุดยอดมากนายคือฮีโร่ นายทำเลือดลดได้แค่นี้ไม่ใช่ฮีโร่ชัดๆแล้วใครเอา SCP-682 มาคือ ฮีโร่ ฮีโร่ ฮีโร่อยู่ไหน ไอตัวปลา มันมีไอตัวปลาด้วย เนี่ยนะ ผมอยากรู้ตรงนี้มันมีอัปเดตใหม่ไหมนี่ เฮ้ยท่านผู้ชมมีว่ะเดี๋ยวเราดูหน่อยซิว่าอันนี้มันใช้ game pass มีอะไรเข้ามาใหม่ไหม มีปลาแล้วก็มี SCP แล้วก็มี SCP นี้แต่เราไม่มีเงินนะ ไอซีที่มันบอกว่ามีเงินเยอะมันหลอกแดกเงินที่ นี่ครับมาเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้ครับถือปืนนะถือปืน ทำแบบนี้แหละ แล้วมึงจะเข้ามาอีกทำไม มาเลยเพื่อนมาดิ SCP อะไรท่านผู้ชมจะช่วยบอกทีนะ SCP ตัวนี้ นี่ SCP นะหนูเรายังไม่ได้เช็คเลยท่านผู้ชม เราไปเป็นตาทอดเช็คกันดีกว่าท่านผู้ชม ปลาทอดนะ ก็คือปลาทอดนะท่านผู้ชม มีมาเช็คที่นี่ก่อนว่ามีอะไรบ้างครับ P90 อย่าลืมไปค้นกันด้วยว่ามันคือปืนอะไรท่านผู้ชม ตีลงไหม แรงเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมแรงเหมือนเดิมแรงเหมือนเดิมแต่ต้องเจอปืนนี้ โอ้แรงมากปืนนี้แรงมากท่านผู้ชมโอ้โหเดี๋ยว มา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 เลยมาเลยบีพีว้า
Door has closed. Please leave as soon as possible.
อย่าเข้ามา
Now closed. Please leave the building. Excuse me. The door is now closed.
แล้วท่านผู้ชมโคตรโหนดเลยว่ะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ ผมเป็นชมนี่ชอบอัดคลิปสั้นจะเป็นชม เพราะของแอนิเมชันอะทำมาสั้นมาก อ่ะหายไปแล้วโอเคไม่ได้เล่นเลย โอเคท่านผู้ชมผมก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันก่อนที่คลิปมันจะยาวมากกว่านี้แล้วก่อนที่ท่านผู้ชมจะเบื่อมากกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็ได้ดูเป็นคนแรกด้วยนะครับแล้วก็ได้เม้นเป็นคนแรกเม้นครั้ง เม้นแรกค่ะ โอเค เดี๋ยวนะ ผมต้อง ตายก่อนท่านผู้ชมมางวยเงี้ยว มาดิไอ SCP หน้ากุ้ง สวัสดีสวัสดี นั่นคือตัวอะไรอ่ะ ยิงมันก่อนนะครับยิงมันก่อนยิงมันก่อนแดงมากโอเคตายแล้ว เฮ้ย เร็วดีแล้วปะโทษดีแล้วปะโทษปะโทษดีแล้วปะโทษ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  ปะโทษดีแล้วต้องลบเราต้องลบปะโทษปะโทษอย่าเปิดไอ้ปะโทษมา SCP-096 อยู่ไหน อ้าวหายแล้วโอ้ ตายอยากตายว่ะ อยากตายอยากตายเดี๋ยวเอาหน้ากากนี้มาก่อนใส่หน้ากากหน่อย ดี เราจะค่อยๆสลอยตายแล้ว SCP 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 อ่ะ กูจะมานับเลขบ้าบออะไรของมึงเนี่ย โอเคบ๊ายบาย